อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวถังน้ำมันนะครับ รีวิวบอกแกะพร้อมสองประกอบนะครับ นี่ครับงานก็จะสวย ขนาดนี้เลยนะครับ แต่ละอย่างคือโคตรละเอียดมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาไปดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับผมก็จะไปเอาถังน้ำมันมาก่อนนะครับมัดตัวถังน้ำมันครับ นี่ครับเจอแล้วครับ จากนั้นผมก็จะไปเอามอดบล็อกล่องหนนะครับกับสวิตช์นะครับ จากนั้นก็ให้ต่อบล็อกขึ้นมา เลยนะครับ ต่อขึ้นมาเป็นสามบล็อกนะครับ ต่อมาแล้วต่อมาเป็นแถวยาวๆเลยนะครับ จากนั้นก็ให้ต่อบล็อก เป็นฐานถังน้ำมัน รองไม้นะครับ ต่อมาไม้สองบล็อกนะครับ จากนั้นก็ให้วางตัว ฐานของที่ล็อกถังน้ำมัน มา วางไว้เลยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นก็ให้วาง มอด มอด ไม่วัดเหล่งแบบน้ำมันนี่แหละครับ พูดถูกพูดผิดขออภัยนะครับ จากนั้นก็ให้วางสายที่จะต่อเข้า น้ำมัน ต่อออกจากถังน้ำมันนะครับ ผมขออภัยนะครับที่บอก ให้ต่อขึ้นสามบอกครับผมบอกผิดครับ มันจะเป็นที่ต้องจริงๆครับ จากนั้นก็ให้เล็งมอด สายที่ต่อออกมาจากถังน้ำมัน ลิงตามคลิปเลยนะครับ นี่นะครับเมื่อได้แล้วก็กดวางเลยนะครับ จากนั้นเราจะต่อเป็นสายดูดน้ำมัน ใส่นะครับ นี่นะครับก็ทำการ ต่อไปเรื่อยๆครับ ลิงกันถูกนะครับนี่ครับเมื่อเล็งถูกเรียบร้อยแล้วก็ เอาตัวถังน้ำมันมาใส่นะครับ นี่นะครับเมื่อใส่แล้วสภาพว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยเงาวับเงาวับเลยครับ ไม่มีที่ติจริงๆครับ จากนั้นผมก็จะทำการ ต่อสวิตช์บล็อกนะครับ เพื่อทำให้บล็อกหายนะครับ นี่นะครับก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็เป็นการรีวิวแล้วนะครับ